สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีคนมักนกคือกันเนาะครับผม กะเช้านี้กะมีพ้ออยู่หนองบัวลำภูครับ โทรมาถามซื้อลูกนก กะบ่รอช้าครับ ถ้ามีกะจัดส่งกันเลยครับผม รถกะมีแล่นอยู่ครับ เฮากะได้เตรียมของเตรียมหยังรอส่งครับ รอบเที่ยงๆ เฮาต้องไปส่งรถ 11 โมงครับผม ออก ก็คงสิบ่นานเนาะครับเนาะ ถึงใกล้ๆ หนึ่ง ครับ สำหรับนกตัวนี้เนาะครับ ก็เป็นนกนำเข้ามาจากมาเลเนาะครับเนาะ เพื่อมาพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปเนาะครับเนาะ ซื้อมาเพื่อผสม และก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปเล่นครับผม สนใจกะโทรมานะครับ ลูกกะมีแด่อยู่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นนกฟอร์มดีอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ตามที่คลิปเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิจ่ายลูกจั่งใดเฮากะลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะครับ เฮากะการันตีบ่ได้ว่าลูกมันสิเป็นคือพ่อคือแม่มัน มันก็ต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับ บ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ยลงเหยียบกล้องเจ้าของแตกซ้ำ <laughs> โอ้ เอาไปหยังครับเอาไปหยังปิดเอา ว้ายสวยเลย ไปเนาะบานนี้เนาะ ครับผมได้ตัวแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นลูกโฟโต้นะครับ มีปอกขาแต่ว่าปอกขานี่ผมตัดใส่ครับเพราะว่าผมสร้างมานกมันใหญ่แล้ว ผมเลยตัดไอ้ปอกขาใส่ นกไล่คู่กันในกรงร่วมแล้วครับผม ดูอาการด้านน่าจะเป็นตัวผู้หรอกครับ สายแลนครับสายแลน <laughs> นี่ครับ กล้องก็แตกพี่น้องเอ้ย ครับลูกออโต้ตัวนี้ก็ รูปหล่อครับผม อาจจะเป็นตัวผู้นะครับขาใหญ่ สอยกำลังจะเต็ม ไว้เด่นปีนาครับ ท่านใดสนใจนกเขาแข็งนะครับมือปืนก็มีแบ่งนะครับ พร้อมฝึกครับ ไปแล้ว โอ้คนวิ่งก่อนนกเลย ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นนกเฉลยริวตันเสียงกลาง ท่านใดอยากเอาไปดูแลต่อก็ทักมาได้นะครับ ค่าร่มดี โอเคครับ สวัสดีครับบ้านนี้เรากลับมาฮอดบขส.แล้วเนาะครับเนาะ มาส่งนกครับผมไปหนองบัวลำภู แต่ว่าสิมีรถบ่น้อครับ น่าจะมีเนาะครับเนาะ โอ้ใส่กรอกเป็นตะปิ้งได้ปะ <laughs> โอ้คนก็ไปคนก็มาอยู่ตัวครับ หนองบัวลำภู นี่ขึ้นรถเมืองเลยว่ะ ชุมแพ หนองบัวลำภู ชุมแพนะครับ เอาลงไปลองสอบถามรถก่อน ว่าคันใดจะออก โอ้ย หามึงก็บูแท้ ขี่รถปล่อยมือเว้ย บูขนาด <laughs> ชุมแพนี่เด้ คันนี้เด้
โอ้ย น้ำคือแก่หมด แก่ลงมาหมด
อ๋อ ครับผม